สวัสดีครับ พบกับช่างเบียร์กาญจนบุรีนะครับผมวันนี้ผมมาติดตั้ง เหล็กดัดประตูหน้าต่างนะครับผม ประตูพร้อมมุ้งลวดครับผม มีกุญแจล็อก ครับผมและแถมหูช้างให้ด้วยนะครับผมเวลาเราไม่อยู่เราล็อก หูช้างอีกทีนะครับผม เรียบๆนะครับผมเจ้าของบ้านเรียบๆ พาเข้ามาดูในห้อง นี่เป็นเหล็กดัดบานกระทุงนะครับผม ผมก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ปิดไปแล้ว เป็นหน้าต่างมาเรื่อง2-2นะครับ ช่างตีเป็นไงช่างตีโดมิเนียมนะ ช่างมันเก็บสีอยู่นะครับผม สนใจติดต่อ 0925704252 นะครับผมช่างเบียร์ กาญจนบุรีนะครับ กั้นห้องอลูมิเนียมกระจกบานเปลือยบานเฟี้ยมนะครับผม เหล็กดัดมุงลวดงานสแตนเลสนะครับประตูรีโมทนะครับราวบันไดราวกันตก ประตูม้วนนะครับ สอบถามราคาได้นะครับใช่ป่ะช่างไหน เนียนยังเนี่ย เนียนกิฟต์อะ นี่เป็นประตูหลังบ้านนะครับผม นี่เป็นกรธรรมดานะครับ มันจะมีแบบเป็นกุญแจสปริงเขาเรียกกุญแจขาควายนะครับ นี่เป็นหน้าต่างบานเลื่อนสวนนะครับผม เรียบๆครับสวยดีครับผมสีดำตัดกับสีขาว เป็นประตูกลางห้องนะครับกั้นระหว่างห้องครัวกับห้องโถงครับ ประตูบานเลื่อนเดียวรางแขวนนะครับผม ครับผมฝากผลงานด้วยนะครับผม ช่างเบียร์อลูมิเนียมนะครับ ช่างเบียร์กาญจนบุรี เราติดตั้งกระจกเหล็กดัดลวดสแตนเลสประตูม้วนนะครับ สอบถามราคาได้นะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ